เดือนเมษายน ปี 2025 นักธรณีวิทยาได้กลับไปยังแอ่งน้ำพุร้อนนอริสในเยลโลว์สโตนเป็นครั้งแรกในปีนี้ และระหว่างที่ตรวจสอบตามปกติอยู่นั้น พวกเขาพบว่ามีบางอย่างที่แตกต่างออกไป ตรงที่เดิมเป็นเพียงพื้นที่ราบเรียบ น่าเบื่อหน่าย ตอนนี้กลับกลายเป็นหลุมขนาดยักษ์ กว้างประมาณ 4 เมตร เต็มไปด้วยน้ำสีฟ้าอ่อนขุ่นๆ ที่ดูแปลกประหลาด ทุกคนต่างหวาดกลัว มันคือสัญญาณว่าภูเขาไฟยักษ์เยลโลว์สโตนพร้อมจะปะทุแล้วหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้น มันจะเป็นหายนะระดับโลกที่ทำลายเมืองต่างๆ สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐระบุว่า หากเกิดการปะทุขึ้น ผลกระทบที่ตามมาจะแผ่ขยายไปทั่วโลก เริ่มจากพื้นที่โดยรอบเยลโลว์สโตนโดยตรง จะเผชิญกับกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งก็คือลาวาที่ปะทุออกมาจากภูเขาไฟ รวมถึงก๊าซภูเขาไฟที่มีความหนาแน่นสูง เถ้าภูเขาไฟ หินพามิส และบล็อกลาวาร้อน กระแสเหล่านี้จะทำลายทุกสิ่งที่มันสัมผัส และหากเยลโลว์สโตนปะทุ มันจะส่งสิ่งเหล่านั้นไปยังไวโอมิง ไอดาโฮ และมอนแทนา พื้นที่ที่อยู่ห่างจากเยลโลว์สโตนจะรอดพ้นจากกระแสนั้น แต่จะเจอกับเถ้าภูเขาไฟที่ตกลงมาอย่างหนักในรัฐที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่สุด เถ้าภูเขาไฟจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สูดดมเข้าไป น้ำหนักของเถ้าภูเขาไฟยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงอีกด้วย มันจะปกคลุมพืชผลและทับถมกัน ทำให้อาคารพังทลายลงมา ผลร้ายแรงที่ตามมามีมากมายนับไม่ถ้วน แต่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลัง เพราะหลังจากการค้นพบไม่นาน หลุมประหลาดนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ด้วย นักธรณีวิทยาพบหินกระจัดกระจายอยู่ทุกที่ บางก้อนมีขนาดประมาณ 0.3 เมตร และทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยโคลนสีเทา โคลนเหล่านี้เข้ากับผนังของบ่อน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นใหม่ ราวกับว่าสถานที่นั้นเพิ่งระเบิด แต่ไม่มีใครเห็นมันเกิดขึ้น ทีมงานได้ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมเก่า เพื่อดูว่ามันปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ ในเดือนธันวาคมปี 2024 พื้นดินอยู่ในสภาพปกติอย่างสมบูรณ์ ในวันที่ 6 มกราคม ปี 2025 เกิดแอ่งน้ำเล็กๆขึ้น และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ หลุมที่เต็มไปด้วยน้ำก็ปรากฏขึ้นในที่สุด แต่สิ่งที่แปลกคือเซ็นเซอร์ที่ปกติจะตรวจจับการระเบิดของความร้อนใต้พิภพขนาดใหญ่ กลับไม่ตรวจจับอะไรเลย มันไม่มีการระเบิดครั้งใหญ่ หรือสัญญาณเตือนใดๆเกิดขึ้น ต่อมาปรากฏว่าช่องเปิดในพื้นดินที่น่าพิศวงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากการปะทุครั้งใหญ่ครั้งเดียว กลับกันมันเกิดจากการปะทุเล็กๆหลายครั้งตามกาลเวลา การระเบิดเล็กๆจะพ่นหินออกมาก่อน จากนั้นเป็นโคลน และในที่สุดก็กลายเป็นหลุม เมื่อเวลาผ่านไป มันเต็มไปด้วยน้ำที่อุดมด้วยซิลิกา นั่นเป็นความโล่งใจอย่างมากสำหรับทุกคน เยลโลว์สโตนอยู่บนภูเขาไฟยักษ์ และการปะทุครั้งใหญ่ของมันเป็นเหตุการณ์ฝันร้าย โชคดีที่ครั้งนี้เป็นเพียงการระเบิดขนาดเล็กที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็จัดการได้ อย่างที่รู้ อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนเต็มไปด้วยไกเซอร์ น้ำพุร้อน และภูมิทัศน์ธรรมชาติทุกประเภท แต่ใต้พื้นผิว สิ่งต่างๆกลับรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งหมดเป็นเพราะภูเขาไฟยักษ์ ภูเขาไฟยักษ์มักมีขนาดใหญ่มาก พวกมันไม่มีกรวยเลย เพราะโดยทั่วไปแล้วมักเป็นก้นหลุมแมกมาที่เหลืออยู่ขนาดมหึมา ครั้งหนึ่งก้นหลุมเหล่านั้นเคยปะทุ ทิ้งร่องรอยของแอ่งภูเขาไฟไว้เบื้องหลัง พวกมันมักอยู่จุดเหนือร้อน จึงไม่น่าแปลกใจที่ภูเขาไฟยักษ์สามารถก่อให้เกิดการปะทุครั้งใหญ่ได้ และเมื่อเป็นเช่นนั้น พวกมันจะพ่นเถ้าถ่านปริมาณมากกว่า 1,000 ลูกบาศก์กิโลเมตร หินหลอมเหลว และก๊าซร้อนขึ้นสู่อากาศ กล่าวอีกนัยหนึ่ง การปะทุอย่างรุนแรง 4 ครั้ง อาจทำให้แกรนด์แคนยอนเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้น ภูเขาไฟยักษ์ก่อตัวขึ้นเมื่อแมกมาร้อนจัดปริมาณมหาศาล พุ่งออกมาจากใต้ดินลึก แมกมานี้จะพุ่งขึ้นใกล้พื้นผิวโลก แต่ไม่สามารถทะลุผ่านเปลือกโลกได้ จึงเกิดแอ่งแมกมาเดือดปุดๆ ที่มีแรงดันสะสมอยู่ที่ความลึกเพียงไม่กี่กิโลเมตร แรงดันยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากแมกมามีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่พยายามจะขึ้นสู่พื้นผิวโลก และแล้ว ตูม การปะทุรุนแรงก็เกิดขึ้น ย้อนกลับไปในปี 2015 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยยูทาห์ได้ทำการสำรวจก้นหลุมแมกมาหลักของภูเขาไฟยักษ์เยลโลว์สโตน และตกใจกับขนาดของมัน จากนั้นพวกเขาก็พบอีกแห่งอยู่ด้านล่าง แอ่งแมกมาใต้ดินเหล่านี้สามารถกักเก็บหินหลอมเหลวได้มากพอที่จะเติมเต็มแกรนด์แคนยอนได้ถึง 11 ครั้ง แมกมาทั้งหมดนั้นดันตัวขึ้นจากพื้นดินด้านบน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเยลโลว์สโตนจึงสูงขึ้นประมาณ 2.5 ถึง 5 เซนติเมตรทุกปี การยกตัวช้าๆนี้อาจฟังดูไม่มาก แต่เมื่อรวมกับข้อเท็จจริงที่ว่าเยลโลว์สโตนยังคงเป็นภูเขาไฟที่มีพลังอยู่ และมีดัชนีการระเบิดของภูเขาไฟอยู่ที่ 8 ซึ่งมากพอที่จะทำให้คุณสงสัยว่ามันจะเป็นยังไงหากเกิดสถานการณ์ย่ำแย่แบบนั้น และใช่ พื้นดินใต้เยลโลว์สโตนไม่ได้สงบนิ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในเดือนมีนาคม 2023 มีแผ่นดินไหว 354 ครั้งในพื้นที่นั้น ส่วนใหญ่เป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็ก แต่แผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดก็คือขนาด 3.7 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไหว 106 ครั้ง ก่อนที่คุณจะกรีดร้อง ผู้เชี่ยวชาญจากหอสังเกตการณ์ภูเขาไฟเยลโลว์สโตนกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก ไม่มีการปะทุเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ภูเขาไฟไม่ได้เป็นไปตามกำหนดเวลา การที่เยลโลว์สโตนไม่ได้ปะทุมานาน ไม่ได้หมายความว่ามันกำลังจะปะทุ อุทยานแห่งนี้ยังคงปกติดี ในตอนนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์กำลังจับตาดูทุกสิ่งใต้ดินอย่างใกล้ชิด ทั้งแผ่นดินไหว พื้นดินที่สูงขึ้น และแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เพื่อความปลอดภัย แมกมาร้อนจัดที่ลอยขึ้นมาจากส่วนลึก ซึ่งเป็นจุดร้อน ใต้เยลโลว์สโตนได้ปั่นป่วนมาเป็นเวลา 17 ล้านปีแล้ว เปลือกโลกเคลื่อนตัวช้าๆมาทับมัน ทำให้จุดร้อนนี้ทิ้งร่องรอยของภูเขาไฟที่ทอดยาวกว่า 724 กิโลเมตร ตามแนวที่ราบแม่น้ำสเนก ปัจจุบันภูเขาไฟโบราณส่วนใหญ่เหล่านั้น ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นลาวาและตะกอน ในช่วง 2,100,000 ปีที่ผ่านมา เยลโลว์สโตนทำให้เกิดการปะทุร้ายแรงถึง 3 ครั้ง มันรุนแรงมากจนเปลี่ยนรูปร่างของแผ่นดินได้ การระเบิดแต่ละครั้งได้ส่งกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งเป็นแม่น้ำหินร้อน เถ้าถ่านและหินพามิส ไหลทะลักออกสู่ภายนอกเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร เศษซากต่างๆ ทับถมกันเป็นชั้นๆ หนาหลายร้อยฟุต บางชั้นกลายเป็นหินแข็งคล้ายลาวา เมื่อการปะทุเหล่านั้นทำให้ก้นหลุมแมกมาใต้ดินว่างเปล่า หลังคาก็พังทลายลง ก่อตัวเป็นปล่องภูเขาไฟขนาดมหึมาดังที่เห็นในปัจจุบัน แม้หลังจากการปะทุครั้งใหญ่เหล่านั้น เยลโลว์สโตนก็ยังไม่หยุด ระหว่าง 180,000 ถึง 70,000 ปีก่อน ลาวาไรโอไลท์ปริมาณมหาศาลไหลทะลักออกมา บางครั้งก็ไหลออกมามากถึง 600 ลูกบาศก์กิโลเมตร บ้างก็ไหลผ่านแนวปล่องภูเขาไฟเหนือใต้ ลาวาเวสต์เยลโลว์สโตนปะทุขึ้นเมื่อประมาณ 110,000 ปีก่อน ตามมาด้วยลาวาเนสเพอร์สเมื่อ 160,000 ปีก่อน หากคุณยืนอยู่ที่เมดิสันจังชันบนขอบด้านตะวันตกเฉียงเหนือของปล่องภูเขาไฟ คุณจะเห็นมัน หน้าผาที่ก่อตัวขึ้นเมื่อการปะทุของลาวาครีกทัฟทำให้แผ่นดินพังทลายลงเมื่อ 640,000 ปีก่อน และภายในปล่องภูเขาไฟคุณจะเห็นกระแสลาวาที่แข็งตัวไหลคดเคี้ยวไปตามพื้น การรู้ว่าภูเขาไฟยักษ์จะระเบิดเมื่อไหร่ เปรียบเสมือนการที่สามารถอ่านสัญญาณเตือนของธรรมชาติได้ หลายพันปีก่อนการปะทุครั้งใหญ่ ความร้อนใต้ดินเริ่มก่อตัวขึ้น และก้นหลุมแมกมาก็กลายเป็นเหมือนหม้ออัดแรงดัน สัญญาณเล็กๆ เริ่มปรากฏขึ้น ฟองก๊าซหลุดออกมาเมื่อความดันเปลี่ยน และแผ่นดินไหวทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน พื้นดินด้านบนค่อยๆ ยกตัวขึ้น รอยแตกปรากฏขึ้น น้ำพุร้อนและไกเซอร์เริ่มผิดปกติ โดยร้อนขึ้นมากกว่าปกติ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเยลโลว์สโตนปะทุ จำกระแสไพโรคลาสติกที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า พวกมันประกอบด้วย2ส่วนก็คือ กระแสลาวาร้อนด้านล่างที่เคลื่อนตัวในระดับพื้นดิน และกลุ่มเถ้าภูเขาไฟที่ลอยตัวอยู่เหนือระดับลาวา ดังนั้นทั้งสองส่วนนี้จะทำลายล้างพื้นที่กว้างใหญ่ เถ้าภูเขาไฟจะไปถึงยุโรปภายใน 3-4 วันหลังจากการปะทุ แต่ที่นั่นคงไม่เลวร้ายนัก หลังจากนั้นจะใช้เวลาเพียงประมาณ 2-3 สัปดาห์เท่านั้น ก่อนที่อุณหภูมิจะเย็นลงทั่วโลก ซึ่งเป็นเพราะก๊าซซัลเฟอร์ที่จะไปถึงชั้นบรรยากาศเบื้องบนหลังจากการปะทุ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าอุณหภูมิโลกจะลดลงมากถึง 10-12 องศาเซลเซียส ผลกระทบเหล่านี้อาจคงอยู่เป็นเวลา 6-10 ปี ซึ่งจะทำให้มรสุมสิ้นสุดลง อาจทำให้เกิดภาวะอดอยากอย่างกว้างขวางในเอเชีย กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัว ข่าวดีก็คือ นักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อว่ายักษ์ที่หลับอยู่ใต้อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนจะตื่นขึ้นในช่วงชีวิตของเรา ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการปะทุครั้งต่อไปของเยลโลว์สโตนน่าจะไม่เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายแสนปี และถึงจะเกิดก็อาจไม่เลวร้ายนัก เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าแมกมาที่ซ่อนอยู่ในเยลโลว์สโตนนั้นแท้จริงแล้วแบ่งออกเป็นก้นหลุม4แห่งที่แตกต่างกัน ไม่เพียงเท่านั้น แหล่งกักเก็บแมกมาบางส่วนยังมีแนวโน้มที่จะเย็นตัวลงและก็แข็งตัว ซึ่งจะลดโอกาสการปะทุลงด้วย ดังนั้นแม้ว่าการปะทุจะฟังดูเหมือนจะทำให้ภูมิทัศน์ของโลกเปลี่ยนไป แต่โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั้นก็มีน้อยมาก
คุณอาจเคยได้ยินมาว่า อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนอยู่บนยอดเขาภูเขาไฟขนาดยักษ์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบริเวณนี้จึงมีไกเซอร์และน้ำพุร้อนที่ทรงพลัง แต่นี่ก็หมายความว่าภายใต้เยลโลว์สโตนมีช่องแมกมาขนาดมหึมาอยู่ ในปี 2015 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยยูทาห์พบว่าช่องนี้ใหญ่กว่าที่ทุกคนเคยคิดไว้มาก พวกเขายังพบช่องแมกมาอีกช่องที่อยู่เหนือขึ้นไปด้วย เห็นได้ชัดว่ายิ่งช่องต่างๆ มีขนาดกว้างเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีแมกมามากขึ้น ถ้าแมกมาจากทั้งสองช่องมารวมกัน สามารถเติมแกรนด์แคนยอนได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ได้ถึง 11 ครั้ง แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของช่องแมกมาคืออะไร พวกมันมักจะดันพื้นที่อยู่ด้านบน ส่งผลให้พื้นที่เยลโลว์สโตนเพิ่มขึ้นประมาณ 1-2 นิ้วต่อปี ยิ่งไปกว่านั้นเยลโลว์สโตนเป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ และตามดัชนีการระเบิดของภูเขาไฟ มันมีโอกาสระเบิดในระดับที่ 8 ตัวเลขที่สูงเช่นนี้ หมายความว่าหากภูเขาไฟลูกนี้ระเบิด มันจะเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมาก เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น การระเบิดของปีนาตูโบ ในฟิลิปปินส์ในปี 1991 ซึ่งถือว่ารุนแรงที่สุดในช่วงที่ผ่านมานั้น อยู่ในระดับที่ 6 จากดัชนีการระเบิดของภูเขาไฟแค่ 6 เอง เรามาดูกันว่ามีอะไรต้องกังวลหรือไม่ ในเดือนมีนาคม 2023 สถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวของมหาวิทยาลัยยูทาห์บันทึกแผ่นดินไหว 354 ครั้ง ทั่วทั้งภูมิภาคของอุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตน ฟังดูเหมือนมาก แต่เหตุการณ์ที่น่าประทับใจที่สุดของเดือน คือแผ่นดินไหวขนาดเล็ก 3.7 มันเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไหวจำนวน 106 ครั้ง ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มีนาคม และดำเนินต่อไปจนถึงสิ้นเดือน ใช่แล้วแผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเราต้องระวัง ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าแผ่นดินไหวเยลโลว์สโตนค่อนข้างจะรุนแรงกว่าปกติ แต่มันไม่มีอะไรร้ายแรงจริงๆ นักธรณีฟิสิกส์ที่ทำงานที่หอสังเกตการภูเขาไฟเยลโลว์สโตนชื่อไมเคิลโปแลนด์อ้างว่าภูเขาไฟจะไม่ปะทุในเร็วๆนี้ ถ้ามันจะระเบิด มันต้องมีแมกมาเพียงพอที่จะปะทุอยู่ใต้พื้นผิว เฮ้อ ต้องมีแรงกดดันมากพอที่จะทำให้แมกมานี้ลอยตัวขึ้น แต่ปัจจุบันไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้เลย ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุ ขณะนี้เยลโลว์สโตนยังไม่มีความเสี่ยง ในเวลาเดียวกัน โปแลนด์และทีมงานกำลังติดตามกิจกรรมใต้ดินทุกประเภท โดยมองหาสัญญาณเตือนที่อาจเกิดการปะทุ บางส่วนอาจเป็นความถี่ของแผ่นดินไหว และการเสียรูปของพื้นดิน แผ่นดินไหวขนาดเล็กหลายพันครั้ง ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงของพื้นผิวดินในบริเวณนั้น อาจเป็นสัญญาณเตือน ทีมงานยังติดตามอุณหภูมิความร้อนของอุทยานด้วย นั่นเป็นสัญญาณที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งของการปะทุ การเปลี่ยนแปลงของน้ำพุร้อนทั่วทั้งอุทยาน ตลอดจนการปล่อยก๊าซและความร้อน ดังนั้นแม้จะมีสื่ออ้างว่าเยลโลว์สโตนอาจจะปะทุขึ้นเร็วๆนี้ เพราะการปะทุครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อ 70,000 ปีก่อน แต่ภูเขาไฟไม่ได้ทำงานแบบนั้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านี่เป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดมากที่สุดเกี่ยวกับภูเขาไฟ มันไม่ได้ระเบิดตามกำหนดเวลา หากเกิดการปะทุครั้งใหญ่จริงๆ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับเราคงไม่ใช่กระแสลาวา และไม่ใช่แผ่นดินไหวที่อาจมาพร้อมกับการระเบิดของภูเขาไฟ ผลที่เลวร้ายที่สุดของการปะทุครั้งใหญ่นี้ คือเถ้าถ่านจำนวนมหาศาล เรามาดูกันว่าตอนที่ภูเขาไฟเยลโลว์สโตนปะทุเมื่อหลายปีก่อนมันเป็นอย่างไร มีการปะทุครั้งใหญ่อย่างน้อย 3 ครั้งในประวัติศาสตร์ของมัน ครั้งที่ใหญ่ที่สุดนั้นรุนแรงกว่าการปะทุของภูเขาไฟเซนต์เฮเลนในรัฐวอชิงตันเมื่อปี 1980 ถึง 2,500 เท่า สำหรับการปะทุครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดนี้ได้รับการขนานนามว่า The Lava Creek Eruption มันก่อตัวเป็นปล่องภูเขาไฟเยลโลว์สโตนหลังจากพ่นฝุ่น เถ้าภูเขาไฟและหินจำนวนมหาศาลขึ้นไปในอากาศ เมื่อเร็วๆนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปะทุครั้งใหญ่ที่ไม่ทราบมาก่อน 2 ครั้ง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 8.7 และ 9 ล้านปีก่อน การระเบิดครั้งหลังถือเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ได้รับการบันทึกไว้ของภูมิภาคเยลโลว์สโตนทั้งหมด อย่างไรก็ตาม เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นมาหลายล้านปีก่อน ตอนนั้นผมยังไม่เกิด เราจึงสันนิษฐานเรื่องนี้ตามหลักฐาน สัญญาณแรกของภัยพิบัติปรากฏขึ้นนานก่อนที่มันจะปะทุขึ้น เมื่อเวลาหลายพันปีแล้วที่ความร้อนสะสมจากภายในดาวเคราะห์มันละลายหินใต้เปลือกโลก และทำให้เกิดช่องขนาดใหญ่ พวกมันเต็มไปด้วยส่วนผสมที่มีแรงดันของหินกึ่งแข็ง แมกมา ไอน้ำ และก๊าซต่างๆ รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์ องค์ประกอบใต้ดินทั้งหมดนี้กำลังขยายตัว เพราะมีแมกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลา พื้นดินเหนือระบบภูเขาไฟสูงขึ้นจนแทบสังเกตไม่เห็น1 ปีก่อนการระเบิดครั้งใหญ่เยลโลว์สโตนส่งสัญญาณเตือน มันเลอเหรอ แต่เมื่อนานมาแล้วไม่มีใครตีความสัญญาณเหล่านี้ได้ และกระบวนการที่น่าตกใจเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นใต้ดิน ตัวอย่างเช่น การบีบอัดจะปล่อยฟองก๊าซออกมา ในขณะที่ระเบิด ฟองอากาศดังกล่าวมักจะกระตุ้นให้เกิดการระเบิดบางประเภทโดยเฉพาะ หลายเดือนก่อนการปะทุ แผ่นดินไหวขนาดเล็กเกิดบ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้น พื้นดินหลายจุดทั่วบริเวณร้อนขึ้นกว่าเดิม น้ำในทะเลสาบและน้ำใต้ดินก็อุ่นขึ้นเช่นกัน ถ้าเคยมีคนอยู่ในช่วงเวลานั้น พวกเขาจะสังเกตเห็นไอหมอกที่ผิดปกติในบริเวณนั้น ไม่นานก่อนการปะทุ แรงกดดันที่เพิ่มขึ้น ดันพื้นเหนือช่องแมกมาขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดการยกตัวเป็นรูปโดม รอยแตกแคบๆ เริ่มเปิดออกตามขอบโดมนี้ ลองนึกภาพการเปิดขวดน้ำอัดลม หลังจากที่คุณเขย่ามัน สิ่งนี้เกิดขึ้นใกล้ภูเขาไฟ คิดถึงเมนทอสและไดเอทโค้กความดันถูกปล่อยออกมาผ่านทางรอยแตก เมื่อมีก๊าซระเบิดออกมาจากใต้พื้นผิว ก่อนเกิดภัยพิบัติ พื้นที่รอบๆภูเขาไฟเยลโลว์สโตนยกตัวขึ้น แอ่งน้ำร้อนใต้พิภพและไกเซอร์ถูกทำให้ร้อนจนถึงจุดเดือด เมื่อมีสภาพเป็นกรดมากกว่าปกติ แมกมาเริ่มลอยขึ้นสู่พื้นผิว เมื่อถึงจุดหนึ่ง หลังคาหินของช่องแมกมาก็ต้านทานไม่ไหวแล้ว และการปะทุก็เริ่มขึ้น แรงสั่นสะเทือนเล็กน้อย แต่คงที่เริ่มเคลื่อนตัวไปยังพื้นดิน หลายวันก่อนที่จะเกิดการปะทุ แต่แรงสั่นสะเทือนที่แท้จริงเกิดขึ้นก่อนการปะทุไม่กี่นาที ด้วยเสียงที่ดังกึกก้อง ลาวาและเถ้าถ่านจำนวนมหาศาลพุ่งขึ้นไปในอากาศ ภายในไม่กี่นาที กระแสตะกอนลาวาก็ไหลไปทั่วพื้นที่ ด้วยความเร็วเหมือนเฮอริเคน กระแสดังกล่าวเป็นส่วนผสมของลาวากึ่งแข็ง เถ้าภูเขาไฟ และก๊าซขยายตัวที่ร้อน มันดูเหมือนหิมะถล่มที่ร้อนจัดและเป็นพิษ ด้วยอุณหภูมิประมาณ 700 องศาเซลเซียส มันเผาไหม้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า ภูเขาไฟปล่อยเถ้าถ่านออกมาอย่างต่อเนื่องหลายวันสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เถ้าที่ปล่อยออกมาเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่งจากการปะทุ เถ้าภูเขาไฟกลายเป็นซีเมนต์แก้วภายในไม่กี่วินาทีหลังจากสูดดม สัตว์ส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสรอด แม้แต่ต้นไม้หนาทึบก็เริ่มหักลง ด้วยน้ำหนักของสารที่มีความหนาแน่นนี้ ในเวลาเพียง 2-3 วัน ชั้นเถ้าหนาก็ปกคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ หลังจากที่เถ้าถ่านเข้าสู่ชั้นสตราโตเฟียร์ อุณหภูมิทั่วโลกก็เริ่มลดลง การปะทุปล่อยกำมะถันออกมามากมาย ซึ่งเป็นตัวบล็อกแสงอาทิตย์อย่างรุนแรง ทำให้ในไม่ช้าอากาศก็หนาวจัด จนไม่มีฤดูร้อนทั่วโลกในอีกหลายปีข้างหน้า สัตว์ไม่สามารถหาอาหารและน้ำสะอาดได้ ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่นี้เรียกว่า The Gray's Landing Super Eruption นั่นคือสิ่งที่นักวิจัยอธิบายไว้ในการศึกษาล่าสุดของพวกเขา เมื่อส่งผลกระทบต่อดินแดนอันกว้างใหญ่ กระแสลาวาปกคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่เท่ากับรัฐนิวเจอร์ซีย์ มันกำจัดทุกอย่างที่อยู่บนพื้นดินทันที โดยกำจัดชีวิตและพืชทั้งหมดที่เคยเติบโตอยู่ที่นั่น หากการปะทุดังกล่าวเกิดขึ้นทุกวันนี้ มันจะปกคลุมโคโลราโด ยูทาห์ และไวโอมิง ด้วยเถ้าภูเขาไฟพิษสูงเกือบ 3 ฟุต หลายภูมิภาคจะอยู่ในความมืด แม้แต่ชายฝั่งซึ่งชาวอเมริกันส่วนใหญ่อาศัยอยู่ ก็จะเจอปัญหากับเถ้าภูเขาไฟนี้ มันจะทำลายพืชผลและปนเปื้อนอยู่ในทุ่งหญ้า ทำลายสายไฟ และหม้อแปลงไฟฟ้า ดังนั้นผมมั่นใจว่าคุณจะเห็นด้วยกับผม ว่าการไม่เกิดภัยพิบัติแบบนี้ในเร็วๆนี้นั่นดีแล้ว เฮ้ ตอนนี้เรามีปัญหาอื่นๆมากพอแล้ว